เย้ เมื่อแวมไพร์ลงมืออบขนม เราต้องใช้แยมสตรอเบอรี่เยอะๆ ดูฉ่ำเลือดสุดๆเออ ฮะใครนะมาขัดจังหวะตอนนี้
หวังว่าจะมีลูกอมให้เยอะๆนะ Trick or treat
เออ โอ้เลือดเด็กหวานๆหน้ามามฮ่าฮ่าฮ่า
แย่แล้ว ช่วยกัดหนูหน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงนะ
เออ เออ ปิดม่านเดี๋ยวนี้นะ เกือบไป ได้เวลาเริ่มกิจวัตรกันแล้วต้อง warm up ร่างกายสักหน่อย ต้องทำลายสถิติให้ได้ สามวิเอง yes เอ่ออุ๊ย หน้าใสเกินไปไหม เอ่อเอ่ออะไรติดเขี้ยวฉันเนี่ยฮะอี มันติดอยู่ได้ไงเนี่ย จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวย เจลอาบน้ำใหม่นี่หอมดีจัง สดชื่นเหมือนมีชีวิตอีกครั้งเลย อืมแต่งตัวดีกว่าเรา ทาดาฮะยังกับฮอบบิทแน่เชยระเบิด ว้าวต้องงี้สิ ไปโรงเรียนกันเถอะ บายค่ะแม่
เดี๋ยวจ้ะลูกรัก
ฮะ
โถเอ้ยลูกลืมข้าวกล่องนะจ้ะ
ขอบคุณค่ะแม่ <laughs> เยี่ยมเลย เอ๊ะ
หนูลืมจุ๊บหมามีหรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ยแย่แล้ว ยังเป็นคราบอยู่เลย
เฮ้ยเสื้อตัวใหม่สวยดีนะตัวเอง
แหม ขอบใจจ้าก็ว่าไป
<laughs> ดูดีนะเนี่ย
คริส <laughs> คิดแย่งซีนฉันเหรอหล่อนเป็นใครกันฮึม คิดจะลองดีกับตัวแม่งั้นเหรอ อุ๊ย
ฉันรับเอง โอ้
เออโทษที yes ฮะหน่อยฝากไว้ก่อนเถอะอย่า
เธอโอเคไหม
เออจ้ะฉันราเชลเออเอาหน้ากัดจัง
เฮเชลเออลุกขึ้นก่อนได้ไหม
เอาได้จ้ะโทษทีนะ
เออโอเคไว้เจอกันนะ
เออบายคริส ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ที่นี่มันอะไรกันเนี่ยหล่อนเป็นใครกันหน้าหมันไส้จริง ต้องต้อนรับน้องใหม่สักหน่อย เออ <laughs> นั่งให้สบายนะสาวน้อย <laughs> เอ้าเธอมาแล้วเอ้านั่งตรงนี้ดีกว่าเราเออฮะกลิ่นอะไรน่ะ ซอสมะเขือเทศเหรอ อืมหอมดีจังเย่ชักหิวแล้วสิเรา น่ากินจังเออไม่ดีกว่า
ฮะอะอะอะไรเนี่ยของ
คนนี้ดีไหมเออโทษค่ะ
โอ้ โอ้ใครนะ
หรือเธอดีเอออีเหม็นเขียว หัวเราะอะไรกัน โอ้ไม่นะกระโปรงฉันเลอะซอสเต็มไปหมดเลย ฉันเกลียดโรงเรียนนี้บาบอที่สุด
โอ้เฮ้ยร้องหน่อยโอ้
โอ้ โอ้ตายแล้ว
เธอโอเคไหมเรเชล
เออจ้าขอบใจนะคริส
โอ้แย่แล้วเรเชลเธอเลือดออกนี่เป็นอะไรหรือเปล่าเรียกรถพยาบาลเถอะ
เออไม่เป็นไรจ้าฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
แค่เห็นเลือดก็ลมจับแล้วเราเออ โอ้ยกระดาษบาดมือ โอ้ยโอ้เจ็บจุงเบย
อ๋อ เลือดสดสด หอมจัง มาให้หม่ำซะเถอะโอ้
ทำอะไรของเธอนะเรเชล
โอ้ เออ <coughs> หนูไม่ค่อยสบายค่ะ
อ๋อ
แปลกคน
โอเค
ฮู้เกือบไปแล้วท้องจ๋าอย่าเพิ่งร้องนะยังหิวอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวนะ น้ำแดงแรงฤทธิ์ เออ
เฮ้ย
โอ้
ห้ามกินในนี้นะ ได้เวลาสอบแล้ว ฮะไม่ได้เตรียมตัวเลย
โอ้อะไรเนี่ย คิดอะไรดีๆออกแล้วฉันจะซ่อนน้ำไว้ตรงนี้ แล้วก็เสียบหลอดลงไปในขวด แว่นนี้จะช่วยบังเอาไว้ ว้าวเก๋ไก๋สไลเดอร์ เครื่องมือแอบดูดน้ำฉันพร้อมแล้ว ใครก็มาขวางการกินฉันไม่ได้เย้ <laughs> อร่อยจังนี่แหละผู้ชนะ
ฮะเสียงอะไรนะ ฮะทำไมแว่นของเธอดูแปลกๆจัง ไม่จริง เธอกำลังดูดเลือดเหรอ เอาพระสงฆ์เอ้ย
เด็กเนิร์ดก็เงี้ย วันนี้มีอะไรกินน่ะ อีไม่ชอบมิลเชคเลย เบอร์เกอร์เหรออีของแบบนี้กินเข้าไปได้ไง
ฮะไงเรเชล
ไง
อยากกินเบอร์เกอร์ด้วยกันไหม
เอาสิจ๊ะ
ดี อ่านี่ เอาไปเลย
เออคือขอบใจจ้า
ขอต้อนรับสู่โต๊ะส่วนตัวของฉันนะ <laughs> โอ้นี่แหละของดี อืมลองสิ
เออจ้าจ้า เวะ อืมก็ดีนะโอ้ไม่นะ
โอ้เออเออ
โอ้คริสฉันขอโทษนะ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเช็ดเองไม่งั้นมากินเบอร์เกอร์เรากันเถอะ
เออจ้าจ้า ฉันต้องกำจัดเจ้านี่เจ้าเบอร์เกอร์งี่เง่าไปไกลๆเลย อี อืมคิดออกแล้วนี่สิเครื่องดื่มแวมไพร์ตัวจริง อืมอุ๊ย
<laughs> สะอาดเอี่ยมว้าวเธอกินเบอร์เกอร์หมดแล้วเหรอ
อ๋อใช่ฉันหิวมากน่ะ
เออเรเชลมีอะไรติดฟันเธออยู่น่ะ
เอาจริงเหรอเดี๋ยวฉันมานะ
เดี๋ยวไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เออ เออเบอร์เกอร์เหรอ มาได้ไงเนี่ย ใครสนล่ะ
น่าอายจัง แต่ตอนนี้แหละเหมาะเลย โอเค มาต่อกันเถอะ อืม น่าจะเผ็ดอีกนิดนะ ไหนดูกล่องอาหารสิ ว้าว แม่นี่รู้ใจฉันที่สุดเลย ซอสพริกสำหรับสาวแซ่บตัวแม่ เพิ่มความเร่าร้อนกันหน่อย
ไงราเชล
ไงจ๊ะ หยดลงไปอีกนิด โอเค ทีนี้มาลองกัน อืม
โอ้ เรเชล
โทษทีค่ะ
โอ้ยเรเชลเธอถูกทำโทษอีโอ้ยจมูกฉัน
โอ้ต้องหาอะไรแก้เผ็ด โอ้เร็วเข้าสิอืมโอ้ฮะเดี๋ยวนะ อีโสโครกชะมัดแต่ไม่มีทางเลือกแล้วโอ้ ต้องอย่างนี้สิใครยังชั่ว สดชื่น
เธอมีปัญหาแล้วสาวน้อย
โอ้ งานเข้าแล้วเราเธอทำอะไรคะ ค่ะค่ะครูโจนาธานอืม เออ เออ แม่รับไม่ได้ ลูกต้องทำงานพวกนี้เอองานอะไรคะ โหหนักอึ้งเลย อะไรเนี่ยยาวอย่างกับกำแพงเมืองจีนเลยแล้วฉันจะทำไงไหวว้าวคริสชวนฉันไปเดทล่ะแต่ฉันต้องทำงานพวกนี้ ให้มันได้งี้สิ อีเลอะเทอะจังไม่มีใครเคยล้างมันเลยหรือไง ฉันมีอะไรให้ทำเยอะเลย งั้นมาเริ่มกันฉลามนั้นชอบงับคุณส่วนฉันนั้นชอบคุณงับ เสร็จแล้ว ต่อไปเป็นอะไร ฮะละลายไก่แช่แข็ง ไก่เนี่ยนะมันอยู่ไหนล่ะ เอ้าอยู่นี่เอง เอ้าเย็นเจี๊ยบเลยไม่มีเวลาแล้ว ต้องใช้เคล็ดลับแวมไพร์ มาสร้างหอคอยกัน ระวังมือด้วยนะเพราะน้ำนี้มันร้อนจี่เลยล่ะ เรียบร้อยทีนี้ก็แค่รอฆ่าเวลาด้วยหนังสือแวมไพร์เล่มโปรดของฉัน นานจังเลย เออโอ้เผลอหลับซะได้ มาเช็คดูกันเถอะ เอ้าเยี่ยมเลย เอาไหมนะทำไมแข็งอีกแล้วล่ะ เอาจริงดิ แบบนี้คงต้องใช้ตาเลเซอร์ซะแล้ว เออปะโถเอ้ยอืมพอกันที อืมรายการยาวเป็นหางว่าวเลยโถ ต่อไปรีดผ้าอืม ฮะกลิ่นอย่างกับเนื้อย่างเลยแฮะโอ้โอ้มือฉัน ช่างเหอะเปิดโหมดเร่งความเร็วดีกว่า เรียบร้อย อะไรต่อนะเอ่อดูดฝุ่นเหรอไม่มีปัญหาอ่ะโซฟานี้เบาจัง ยกมือเดียวยังได้ โอ้โหมาปัดฝุ่นกันให้เกลี้ยง โอ้อุ๊ยโอ้ได้แล้ว ฉันเหนื่อยแล้วหนีไปเลยดีกว่า เยี่ยมเลยแม่หลับอยู่ โอกาสทองของฉันละ ฝันดีนะคะแม่ โอ้เย่แล้ว เออ เออเออเออ เกือบซวยแล้วเราโอเคพวกเราต้องร่วมด้วยช่วยกันนะ แกล้งทำเป็นว่าแกอยู่ตรงนี้แล้วกันนะโอเค ใครกล้ามาปลุกฉัน ฮะ ทำไมไก่โอ๊กไม่อยู่ตรงนี้ได้เออเออช่างมันเถอะ หลับต่อดีกว่าเรา
อืม ทำไมเธอมาช้าจังนะ โอ้เรเชล
ไงคริส
เธอโอเคไหม
จ้าแต่ฉันมีอะไรจะบอกเธอ
เออโอเค บอกมาสิ
ฉันเป็นแวมไพร์ดูสิตาฉันแดงแจ๋เลยและก็มีเขี้ยวด้วย
โอ้ ฉันก็เป็นแวมไพร์เหมือนกันเห็นไหม
ฮะจริงดิ
ผีย่อมเห็นผีเหมือนกันก็เลยอยากชวนเธอไปปาร์ตี้นี้มาเป็นผีนอกกับลงผูคู่กันไหม
จ้า
เยี่ยมเลยไว้เจอกันนะ
เจอกันจ้า เอ่อเต้นรำเหรอ ค่าบาท หมื่นดอลลาร์บ้าไปแล้ว ฉันไม่ใช่แวมไพร์มหาเศรษฐีสักหน่อย โถทำไงดีล่ะ ฮะ เดี๋ยวนะ อืมรับสมัครพี่เลี้ยงเด็กเหรอ ฉันน่าจะทำได้นะ ไปหาเงินกันดีกว่า
เอ้ยอีกแล้วเหรอเออ เออที่นี่สินะ อ๋อเออ อืมดีขึ้นหน่อย
ซุปเปอร์พี่เลี้ยง
วิ่ง
เฮ้ย
มาถูกเวลาพอดีเลย
เออเออ เออ
ขอโทษที่บ้านรกนะทอมนี่พี่เลี้ยงใหม่ของลูก
<laughs> พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ
โชคดีนะ
เออ คือ
<laughs>
โอ้
พี่ครับดูนี่สิ
เอ้ยคิดว่าทำได้เหรอดีนะเนี่ยที่ฉันมีพลังเคลื่อนไหวเร็ว
อ่า โอ้ โอ้โอ้โอ้ภาพของผม
ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ
เออ เธอทำได้ไงเนี่ยเอ้ยเออโอ้โอ้
โอเคเสร็จแล้ว ฮะขอให้สนุกนะ
โอ้ยนี่นี่
ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเออ เออ
ดีขึ้นเยอะเฮ้ยฉันต้องพักผ่อนละ เฮ้ย ฮะ อู้บู มาบีบมันกันเถอะ ว้าวฉันทำได้ดีนะเนี่ย โตขึ้นฉันควรเป็นพนักงานกดสิวนะ เฮ้ย <laughs> พอใจสุดๆ เฮ้ยแต่ฉันต้องการอีก <laughs> เฮ้ยว้าวเฮ้ยวู้ระเบิด glitter
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้าวโอ้ฉันดูวิบวับเหมือนเอ็ดเวิร์ดแล้วเนี่ย
<laughs> ว้าว นี่ อ๋อ
เอ้ยหยุดเวลา
อ๋อ
โอ้ยมันได้ผลนะโอ้ยเกือบไปแล้วเชียว ทีนี้ต้องช่วยเขา เป่าลูกโป่งเร็วเป็นวิชาโปรดของฉันตอนเรียนที่ Academy แวมไพร์นะ <laughs> เอาละใกล้เสร็จแล้วฉันต้องปิดมัน Perfect ทีนี้ก็เช็ดปากเขาสักหน่อย
อ๋อ
ไปได้
เออ
เฮ้ย
โอ้เออเออ เออเซนไดยาเหรอ
เออไม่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 ฉันคือสุดยอดพี่เลี้ยงของเธอนะ
เออ เออพี่เลี้ยงเสื้อซ่าของผม
ทีนี้ไปนอนได้แล้วนะ
พี่ครับ
ทอมเธอเป็นอะไรเนี่ย
มีสัตว์ประหลาดตรงนั้นน่ะ
เอออายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ เห็นไหมมันก็แค่ต้นไม้
ขอบคุณครับพี่
ฝันดีนะ เฮ้ยนี่ใครจัดปาร์ตี้กันนะ ฮะ
อยากลองดีใช่ไหม
เฮ้ย
จะวิ่งหนีหรือจะโดนจับตัว
ฮะ
ไม่พ้นเลยฮอลแลนด์ เฮ้ย เซนไดยา
อย่าได้มาแตะต้องเขาอีก เอาละ
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ขอบคุณที่ไม่ช่วยอะไรเลย โอ้ยฉันจะไม่ใส่คอตูมนี่อีกแล้วโอ้ยเจ็บอ๋อเฮ้ยเงินฉันหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าพี่เลี้ยงนั่นเฮ้ยเออเออได้เวลาเต้นแล้ว เอ้ย แต่ฉันไม่กังวลใด
เฮ้ยทอม ทอมเธอโอเคไหม
โอ้ ฉันไม่กังวลกับมันแล้ว
เฮ้ย
no no จ้าจ้าจ้า
โอ้ย
ตอนนี้ฉันไม่กังวลแล้วนะจะจะเออเออผมรู้จักเพลงนี้มันคือ Karma ของ Taylor Swift ฮะ Karma คือแมว
นี่เธอทำอะไรเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้เสียสติไปแล้วหรือไงอ่ะ
มันมันตักฉันฉันรักมันนะเออ
เฮ้ยบ้าจริงๆเลยเนี่ยฮะทำอะไรลงไป
พี่ก็อยากฟังด้วยเหรอ
โอ้ไม่เฮ้ยนี่มันเสียงดังเกินไปหูฉัน โอ้ยเฮ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว
แปดแต่แต่เออเออเออฮะเออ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 พี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ทำสิ่งที่ต้องทำยังไงล่ะเฮ้ย
เฮ้ยผมจะโทรบอกแม่อืม
เออเออเออนี่นี่ฟังฉันซะมองตาฉันซะ อ่า
เอ
ฟังพี่เลี้ยงของเธอซะ
ฉันไม่เคยมีวิทยุ
และตอนนี้เธอเป็นแมว
ตอนนี้ผมเป็นแมว
โอ้ยเกือบไปแล้วเชียว อุ๊ปส์
นะแต่แต่แต่เอ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเป็นบ้าอะไรไปเนี่ย
อืมกระจกวิเศษเอ๋ยไม่เคยได้ผลเลยสักครั้งเดียว
นี่ครับ
โอ้เออเออทอมเอ้ยเออเออ
เออผมอยากไปสวนครับ
เออเออไปสวนเหรอเออ ถ้างั้นเช็คอากาศก่อนนะ ฮึบอุ้ยแดดจ้าจัง
เอออากาศดีนะ
เฮ้ยไม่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 เฮ้ยดวงดวงอาทิตย์มันเออเออมันมันอันตรายอ่ะเราต้องเตรียมตัวนะ
เออฮะ
เอ้ยใส่นี่เอาไว้ซะ
โอ้ อะไรเนี่ย เออเออเออล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยเออ
แล้วก็หมวกด้วย
ไม่หมวกโปรดของผมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาใครเห็นก็ต้องหัวเราะแน่ๆเลยอ่ะเ
ฮ้ยไม่ต้องห่วงนะเราจะอยู่ทีมเดียวกันฮะ ฮะ ไปกัน
เออไม่ผมไม่อยากไปเออ เอ
เออ ไม่รู้สึกปลอดภัยเหรอ
โอ้ <laughs> ชุดสวยดีนี่ <laughs> เฮ้ยครัวเหลียงผมไปที่ชิงช้ากัน
เออ โอ้โอ้ว้าวว้าว โอ้ไม่มีอะไรป้องกันแล้ว
เออทำเหมือนตัวเองอยู่คนเดียวเฮ้ยเฮ้ยเออ เออ เออเออต้องมีคนแกว่งให้พี่ครับพี่ครับเนอะ เออ
ฉันอยู่นี่บางทีน่าจะใช้ได้นะ เออ เออเอื้อมอีกนิดอะ
เออเออ
ใช่ใช่แล้วเออดีใช่ไหมล่ะเออลองนี่สิเออ
โอ้ย เอ้ย เอ้ย น่ารักดีนะ เฮ้ย เอ้ยพี่เลี้ยงฉันไม่ปกติจริงๆฉันต้องหาความจริงให้ได้
Leave me alone. I'm tired of the show. Don't follow me no more. I wanna be alone. I wanna feel free. I don't want
เออเออเออ
you in my business. Wanna feel free. I don't want you in my business. Wanna feel free. I can handle.
เออ
I wanna feel free. I don't want you in my business. Wanna feel free. I don't want you in my business.
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ โอ้ อืมสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เออมีหลักฐานแล้ว โดนจับได้แล้ว โอ้ เธออยู่ไหนเนี่ย เออ เออ เป็นไปได้ไงอ่ะ มันไม่สมเหตุสมผลเลย เหนื่อยเธอเป็นใครกันเนี่ยเออ เออเออฉันเชื่อไม่ถึง แล้วยังไงฉันถึงที่บ้านพี่เลี้ยงเอาล่ะเลเชล พี่ปิดอะไรอยู่ ที่เขาเร็วมาก เออ เธอยังหยุดเวลาได้ด้วย เออคิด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 อะไรอีก เธอสะกดจิตได้ และเธอก็แข็งแรงด้วย พลังเยอะมากเออ เออเธอตัวเย็นด้วย มองไม่เห็นตัวและลอยได้ อืม ไม่มีอะไรสมเหตุสมผลเลยเนี่ยเอ้ย ฉันต้องสแกนด้วยแล้วล่ะ เยี่ยม พิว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 สู้เขานักสืบทอมไหนทำได้ ใช้เสร็จแล้ว เออเออทำไมฉันเดินแบบนั้นล่ะ เออไหนดูซิพี่เป็นใคร yes เดี๋ยวเข้า เออ อะจกขอมโง่เอ้ยตรงนี้ซะโอ้ยโอ้โหเออ แวมไพร์เหรอ โอ้ไม่นะ เออฉันอยู่ในอันตรายเออเออเราต้องซ่อนแล้วเออโอ้ยเอ้ยโอ้ย กระเทียม มาลุยกันเลยเออ เออ ได้เวลาเอาคืนแล้ว ทีนี้ก็รอโอ้ ซ่อนเร็ว
เอ้ยน่าสนใจจังเลยเฮ้ยโอ้ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยพี่ครับ
นี่น้ำมะเขือเทศเหรอ
ผมรู้ว่าพี่ชอบ
เออ
ผมรู้ว่าพี่เป็นอะไร เออ
เออจริงเหรอ
เออเออเออ พี่เร็วมาก
เออ
ผิวของพี่ก็เย็นมาก
ๆเฮ้ยนี่เธอพูดถึงเรื่องอะไรอยู่เนี่ย
ไหนดมสิ ผมรู้ดี
<laughs>
ถามมานะแวมไพร์
โอเคโอเคช่วยฉันก่อน
เออพูดมาเร็ว
ใช่แล้วฉันคือแวมไพร์
พี่ต้องการอะไรในบ้านผม
พี่ก็แค่ต้องการเงินมากๆเพื่อไปหาครอบครัว
ครอบครัวเหรอ
ใช่ฉันก็มีครอบครัวนะเห็นไหมนี่แม่ฉันเอง
เออ เออจริงเหรอ
พี่คิดถึงแม่มาก เธอไม่คิดถึงแม่เหรอ
ฮะไม่อะเออแม่ครับ โอเค ใช่
ได้โปรดอย่าบอกแม่ของเธอเลยนะ
อืมโอเค ไม่บอกครับอืมเออถ้าพี่สอนพลังพิเศษให้ผมอ่ะนะ
อืม ตกลง อืมอื ม
I was asking myself where I'm going, wasn't sure if I could find my way.
ฮะ
See me wearing a crown, watch me glowing, look at me now, I made my day. I deserve the applause, yeah, girl, just because I'm the king of the world, it took me so long, yeah, I found the key. I'm the cool guy you heard, I want you to belong. Only to me, I show what I can be.
อืมเออเอ้ยคันจังเลยเนี่ยเออเออต้องไปอาบน้ำไหมเนี่ยเออขอยืมหน่อยครับ เออแวมไพร์กัดกันเหรอ เย้ฉันรู้สึกได้เออว้า
เออเอาครีมทากันยุงไหม
โอ้โอ้โอ้โอเค
แค่ทาลงไปตรงนี้ โอ้ โอ้ได้เงินแล้ว ว้าว ฉันจะได้เจอครอบครัวอีกครั้งแล้ว
ฮะแล้วผมจะเป็นยังไงถ้าไม่มีพี่อ่ะ
อะไรกัน ตอนนี้เนี่ยเธอแข็งแกร่งแล้วนะ ฉันมีของขวัญมาให้ด้วย
ว้าวเออแต่มันว่างเปล่าอ่ะ
เพราะว่าทุกอย่างอยู่ในนี้ยังไงล่ะ
เออ